สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามากินนั่น มะม่วงนะจ๊ะมะม่วง อันนี้สิเป็น พริกนะจ๊ะพริกผง หรือว่าพริกเกลือจ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานจ้ะน้ำปลาหวาน มามาจ้ะพี่น้องมากินน้ำแม่อ้วน แก้ง่วงจ้า เด้อ เอากระติกมาห้อง <laughs> เอากระติกมาห้องจ้ะพี่น้องแก้ง่วงนำกัน จ้า จ้า แซ่บ กินเบิดนี่ บ่ไหวพี่น้องเลย แซ่บแซ่บ อันนี้สิเป็น พริกผง แซ่บจ้ะพี่น้อง มะม่วง มะม่วงหน่อย <laughs> แซ่บแซ่บจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บ ส่วงบักพี่น้องเลย เด้อมากินน้ำข่อย แซ่บๆ พูดละจ้ะ น้ำปลาหวานนี่แซ่บพี่น้อง ใส่กะปิน้ำ ได้ย้อนอยู่ตลอดพี่น้องเลย สะใจ บ่ได้เอาช้อนขึ้นมานำเนาะพี่น้อง กินสมอยากอยู่พี่น้องเลย ส่วงวะเลยข่อย หน่วยบ่ใหญ่ แซ่บแซ่บพี่น้องกรอบดีดี ส่วงวะได้ย้อนอยู่ พอจ้ะ บ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำจิ้มเนาะจ้ะ มาเด้อ มากินนำข่อยพี่น้องเอ้ย พอสร้างนู้นเราสอมรถอยู่จ้า เราเลยบ่มากินนำ พุ้นละ ซ่อมรถแล้วพุ้นละ เราก็สิมากิน มักกินส้มคือกันเด้อจ้า พ่อช่างนู้นก็ได้ แม่อ้วนโดนๆ กินเทื่อ จ้า พ่อช่างนู้นกินซุมื้อ สุดยอด ลูกโดดใส่มานำอีกต่างหาก กินแรกๆ บ่ส้มพี่น้อง กินไปกินมา รอๆ สิอิ่ม จังได๋ก็ส้มมานี่แหม <laughs> ว่าแซ่บ น้ำพริกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง แจ่วก็แซ่บ แจ่วอันบักพริกผง พริกเกลือ แซ่บ เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ